สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาบอกขั้นตอนการทำแชทบอทค่ะ ขั้นตอนการทำแชทบอทนะคะ ก็จะใช้ Line แล้วก็ Dialogflow ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะคะ ว่าเป็นการบอกขั้นตอนแบบรวบรัดง่ายๆ สบายๆ เพื่อที่จะทำแชทบอทได้ค่ะ เราก็จะใช้ Dialogflow นะคะ เป็น agent หรือว่าตัวแทนตอบข้อความอัตโนมัติแทนเราค่ะ เราก็เริ่มพิมพ์เลย Dialogflow แล้วก็ลงทะเบียนผู้ใช้ด้วยอีเมลค่ะ ลงทะเบียนเสร็จแล้วนะคะ เข้ามาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ เราก็สามารถ create agent แล้วก็ตั้งชื่อของเราได้เลย กด save ค่ะ แล้วเราก็ไปตั้ง intent กัน กดที่ปุ่ม intent นะคะ intent ก็คือเป็นหัวข้อคำถาม ถ้าเราอยากจะคุยกันเรื่องอะไร อยากจะถามเรื่องอะไร เราก็ตั้งชื่อเรื่องนั้นๆค่ะ อย่างอันนี้อ้อนยกตัวอย่างอย่างเช่น Open นะคะ ก็จะเป็นการถามเรื่องเปิดกี่โมง ปิดกี่โมงค่ะ คำถามที่เราตั้งไว้นะคะ เป็นการสันนิษฐานว่าผู้ที่ใช้งานเข้ามาสอบถามเนี่ยจะถามประมาณไหนบ้าง คำถามเสร็จแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างเพื่อใส่คำตอบเพื่อจะให้บอทตอบนะคะ เราก็ใส่ข้อมูลตามที่เราต้องการค่ะ อีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ อ้อนก็ตั้งเป็น boat ค่ะ เป็นชื่อเรือ สอบถามเรื่องเรือค่ะ ส่วนคำตอบเราก็ตั้งเป็นการตอบชื่อเรือของพิพิธภัณฑสถานที่เราทำค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาเข้าเว็บไซต์ เป็นเว็บนักพัฒนาตามนี้เลย กดเข้าไปก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ล็อกอินด้วย LINE บัญชี LINE ของเราได้เลยนะคะ ออนก็กดเข้าสู่ระบบใช้บัญชีของอ้อนเองเนี่ยนะคะ เพื่อเป็นการยืนยันว่าอ้อนทำเองไม่ได้ให้ใครทำให้ ล็อกอินเสร็จแล้วก็เป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ กด provider นะคะ แล้วก็ create อันนี้เป็นแบบที่อ้อนเคยทำแล้วนะคะ ก็ก่อนที่จะทำเนี่ยเขาก็จะมีช่องให้เรากดชื่อโปรไฟล์ ชื่อ Channel ชื่อ Channel Name Email Address ต่างๆนะคะ ระบบก็จะให้เราบันทึกข้อมูลที่จำเป็นนะคะ ให้เราตั้งค่า เสร็จแล้วปุ๊บก็เซฟนะคะ เซฟเสร็จแล้วเรามาที่ Dialogflow เหมือนเดิมนะคะ เราจะเชื่อมให้เข้ากับ LINE ค่ะ เราก็เข้ามาที่ตรงนี้เลยนะคะ แล้วมันก็จะขึ้นหน้านี้ เราก็ก๊อปลิงก์จากตรงนี้มานะคะ ก๊อปเสร็จแล้วกลับไปที่ LINE ค่ะ กลับไปที่ LINE นะคะ เราก็จะกดปุ่มนี้เลย ที่เราก๊อปมานะคะ เป็นลิงก์ที่อยู่ของโปรแกรมนะคะ เราก็จะเชื่อมกัน เราก็กด webhook แล้วก็ใส่ลิงก์ลงไปเลย แล้วก็บันทึกนะคะ เสร็จแล้วก็ก๊อปลิงก์ Channel ID Channel Secret นะคะ มาใส่ที่ Dialogflow เหมือนเดิม แล้วก็เซฟค่ะ เพื่อเป็นการเชื่อม เมื่อเชื่อมทั้งสองอย่างเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะได้ ID แล้วก็ QR code เพื่อที่จะเพิ่มเป็นเพื่อนในแชทบอทค่ะทะแดนตอนนี้บอทก็สามารถตอบโต้อย่างอัตโนมัติได้แล้วค่ะ เพื่อนๆสามารถไปเพิ่ม Intent คำตอบคำถามได้เพิ่มเติมได้เลย